สวัสดีครับชาว Apex Legends Season 11 กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีไฮไลท์ตามสไตล์ของผมเองนะครับ ก็มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบไฮไลท์ของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าอยากอยู่กับผมนานๆนะครับ ก็กดติดตามช่อง overking ของผมไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะ ไปละ อย่าลืมกินนมก่อนนอนนะ ไปดูไฮไลท์ของผมกันเลย ไป ลืมบอกไปนะครับท้ายคลิปมีวิดีโอของตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ก็ผมจะทำวิดีโอนี้แล้วก็มีเพลงประกอบนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว
ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น
หมดหมดหมด ดาวหนึ่ง ได้สองตีตะคุบ
เออเนี่ย เนี่ยประตูประตูประตู
ดาวสองดาวสอง
ในข้างในข้างใน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้ผมโดนไอ้เหี้ยนี่จับ
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
หมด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 โอ้ไม่ตีเว้ย ดาวดาวหมดหมดตีหนึ่งแต้ม
โอ้ยเฮีย ขวางเหลือเกินไอโรบ้า ตัวเนี้ย เออตาย
แต่วะ
ตาย
โอ้โห
นอก
โอ้โห เยอะจัด โอ้โห แม่งโคตรเยอะเลย ทีนี้ พอได้แตก
เอ้ยข้างล่างข้างล่าง
เวน
ไปไม่ได้หรอ
ดาวหมดหมดหมดตีนี้หมด โอ้ยตะโกนไปเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย มีอยู่
ก่อแดงก่อแดงก่อแดง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตรงนี้ดาวหนึ่ง
กูรับตรงนี้อยู่ โอ้ยเฮียแม่งเล่นกูแล้ว
ตรงนี้ดาวเฮ้ยเอ้ยหน้าเข้าที่ผ่านเลย
มีตรงนี้กดหัวอยู่เนี่ย เนี่ย
เอ้ย ดาวอีกหนึ่งตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอ้ยกูโดนเล่นแล้วไอ้สัส
เออหมดหมดหมดตรงนี้หมด ก่อแตก ดาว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 ซ้ำอีกที โอ้โห ตัวแตกตัว แต่ว่ามันขึ้นมาหาผมแล้ว
เออเล่นซองไปนะไม่เล่นแล้ว
อ๋อ โอ้หมดว่ะ
เนี่ยมีกล่องอยู่กล่องอ่ะนั่นไงนั่นไงนอกวงนอกวงเก็บของอยู่
ดาวอ่ะ
มี ยังไง สองตัวเลย เวทเวท ดูเวท สวย เหี้ยชัดเลย
ในบ้านในบ้านระวังด้วย โอ้ยอ้วนเจ็บมาก อ้วนตาย เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ ดาวดาวดาว
เจอแก๊สกูเป็นไงล่ะ
ไหนตัววะเออกระเล่แก๊สดีกว่าแค่เมนเล่แก๊สดีกว่าไอ้จริงเฮ้ยมีตัว
แก๊สดีอะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
ไหนไหน
ตัวใหม่นี่
เอาเลยเอาเลย
โอ้เพื่อนหลานอ่ะไอ้หนู อ้า fuck
โคตรกันโคตรกัน
เจ็บมากสองตัวเลย
อ๋อ
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
เอาแตกเอาแตก
ดาวดาวดาวหนึ่ง
เอาแตกเอาแตก
มันทิ้งเพื่อนมาแล้วไอตัวใหม่ ข้างใน โยนติได้แล้วตะกุก
บัวตีเข้าไปแล้ว กอแดงกอแดง
บันเทาดาว
เฮ้ยเจ็บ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 ดาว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 
หมดหมดหมดอ๋อ
ไม่เห็น
เออตีนั้นแหละมาบวกกันอยู่ตะกุก ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเข้าเลย
อุ้ยกูโดนยิง
แตกแตกแตก มันดาวไม่รู้หมดเปล่า
หลังรถหลังรถ
โอเคโอเควิ่งเข้าอยู่ผมวิ่งเข้าอยู่
เฮ้ยมันเหลือสามตีนะไอ้บาส
เออเคลียร์บัตรเทาเลย
ตรงนู้นตีตัวตรงบนหัวมึงไงวะ
จะตายทีเดียว หมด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 
เอ้ยตัวอีกตัวมีตัว มันมีเศษมีเศษ
เฮ้ยผมต้องฮิว มาแล้วออกแล้ว ออกแล้วตรงหน้ารถหน้ารถ เอาให้ได้ตะกุก เออเออ เออรีบยิงรีบยิงมงสุดท้ายเดี๋ยว
กูจะฟินิช
เออได้อยู่ได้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 เออ
ตบหัวให้คว่ำเลยมึงรู้จัก
อ้าวพี่หนีไม่ได้
แก๊สโนหนึ่ง
แกโดนหนึ่ง
รู้จักแก๊สโนหนึ่งอะไร
โคตรเหี้ยโคตรเหี้ย
ย้ายกู
โคตรเหี้ยเลยนะ
รู้จักแก๊สโนหนึ่งเลยแหละ